Spike down B.
That one's dead.
One enemy remaining.
That's three. Here.
Clutch. One enemy remaining.
They are so dead. I am
Spike down B. One
ไอ้บนอะไรวะ
คลิปล่าสุดกดติดตามตกคนละ100 บาท เอ๊ะ ไม่ไงล่ะ ไม่ไงล่ะ
บินอยู่
กดผิดพี่กี้ลาละผมกลับมาแล้ว เอ้านู่นก็มี อยู่ในนี้อยู่ในนี้ตัวหนึ่งได้ยิน
ใช่อยู่ในห้องนั่นแหละคนสแกน
One enemy remaining.
อยู่ในนั้นอะตัวหนึ่งตัวท้ายละ
Spike.
เอเงียบว่ะ มี
โอ้โหบอกเงียบ
มันเพิ่งจะวิ่งอ่ะ
Reloading.
แล้วมันอยู่ไหนหมดเลย
รีบโดนหัวไม่โดนเลย
เฮ้ยออกน้ำ
Spike down A.
อ้าวนี่ก็มี อะไรวะ
แล้วบิ่มสมองทำไมอ่ะ เออยัดมาดิเพื่อน
อุ้ย ร้อยแล้ว
ไปละ
โดนบอด
เก็บไปหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่หน้ากู
ผมล็อกได้แค่นี้ว่ะ ผมไปไม่ได้นะ
อุ้ยชิบหายแล้ว อย่าโดนดึง โอ้ไปกู
Teleport's ready. This is too fun. You want to play? Let's play. Too slow.
กำลังกลับไป
กูไปกี้ได้วะ
เฮ้ยไอ้นี่อยู่ฝาขวาเฟดอะ
One enemy remaining.
แม่งอยู่ในวาร์ปออกไปละ
โอ้ย
Face your fear.
Reloading.
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้ย เข้ามาแล้ว
Last player standing. Spike planted.
Ready.
มันไม่มีควันมาช่วยเลย
Terminus.
ห้องน้ำเปิด
One enemy remaining.
Close.
Launching smoke.
สวย
แต่เงี้ยหลุด
Smoke's down.
บีมเหลืออีก2ตัว
แชมเบอร์น่าเจ็บ
ลองมีตัวหนึ่ง
ให้หมด สไปร์ออกในวาร์ป
ใช่ได้ยินแล้ว
Trap destroyed.
One enemy remaining.
I don't apologize.
แล้ว โอ้ยโหพี่หมูแย่ว่ะต้องให้พี่หมูไอ้พี่กี้มายัดระเบิด
ได้
ไอ้วอลปิดได้ปะ เดี๋ยวผมล็อกให้
ปิดอย่างนี้ไปก่อน
ผมล็อกให้
การลูกซองโผล่ใกล้ ไม่มีอ่ะไม่ได้ยินเสียงน่าจะหมดแล้วตรงนี้
ยังเหลือลูกซองอยู่
เสร็จตายแล้วนี่
เอาเหรอ
เออเสร็จแล้วลูกซอง เกิดว่ะ
หลัง
One enemy remaining.
ไม่เป็นไร
I have them. You want to play? Let's play.
เอาไงดีอะ เอาไง
รอดิ
พี่หมูมีชุบไหม
มี แต่อย่าเล่นเลยว่าไม่เล่นบีดีกว่า
Smoke's down.
ผมป่าสู้นะ
เออ
Teleport's ready.
บีบมาเข้าไซด์ไปได้แล้วอะ เฮ้ยมวยยังอยู่
ผมกำลังกลับไป
ปืนเล็กว่ะวัดไม่ได้
บีมันติตรงนี้ละบีเอ็มติบีละ
โอ้โหยังอยู่นี่เลย
ห้องน้ำกำลังจะเปลี่ยนปืนเลย
ล็อกอยู่
อยู่ใกล้มาก
มุมผมปิด
Last player standing.
แม่งเอ้ยผมล็อกขวาอยู่อ่ะ เจ็บอ่ะ เอ้า
พี่เจมันพุ่งเข้าไปนี่หว่า
ชิบหายแล้วเข้ายากอ่ะเนี่ย ต้องให้เจ๊เป็นตุ๋ยอ่ะ
ไอ้เจ็ดยังไม่รู้เลย
That one's dead.
30 seconds left.
โยกดีปะวะ
ที่นั่นมันอยู่
Last player standing.
ในกล่อง
เฮ้ย ไปไหนอะ
One enemy remaining.
That's three.
ปล่อยแล้วชิปอะ ผมเจอ ที่ล่าสุดห้องน้ำอะ
Spike planted.
ไม่น่าดันหลังมาเพราะแถบไอ้นี่อยู่
เอาที่คิดเลย
แต่มาเล่นห้องน้ำเพราะว่า warp เพื่อนใช่ไหม
Here.
เออ
ไปไหนดีวะ เนี่ย
A gift.
ผมไปวัดออฟสู้มัน
ไอ้เขาไปวัดอะเผาเลยอะ
ด้านไหน
แถบติดตรงนั้นอะ ไม่รู้มันโยกไปไหนนะ
มันกระโดดอยู่อะ
เหรอ
กระโดดตรงกลางเนี่ยแหละ
แม่งสแกนเป๊ะมาก เฮ้ย
นั่นแน่
Loves his gun!
ตัวไหนดันอะ
ไม่รู้แถบมันติดอะ ผมไม่ได้เช็คตรงนั้นนะพี่หมู
เฮ้ย
Spike is down.
Last player standing. Spike down B.
มันไปเล่นมุมนู้นว่ะ เด็กมันอยู่ตลอด ยิงดิ
That's three.
เดี๋ยวมันก็โยกมันก็อดแดก
อ้าว ไม่ทานอยู่ดีว่ะ
ไม่ทันแล้ว หาคิว
10 seconds left. One enemy remaining.
And four.
มันแอบแน่เลย กูจะรอแบบรอ
อยู่กับสองคนไปก่อน
อยู่ยาวตัวหนึ่งเออ เหมือนมันจะถอยอะ
มันจะถอย
เหมือนถอยว่ะ
ผมล็อกผมรออยู่ ยังไม่มานะ
เดี๋ยวกูรออันนี้ให้
One enemy remaining.
นายซื่อ
I am sorry. We could make good
โอ้ยไกล36แล้วน้องใจเย็น
Switching sides.
They will make mistakes.
เอา ว่ะ
Match point.
When they do, take advantage.
ๆจบตาท้ายนี่แหละ
เฮน่าเล่นใกล้ตลอด
ไอ้หน้ามันชอบเล่นมุมใกล้ตลอดเลย
ผมไปวางแท็บแป๊บ
เออ
That's a good spot.
ถ้าเราเปิดได้โอกาสชนะเราเยอะขึ้นละ
เฮ้ยเปิด Chamber ได้แล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันโดนเบรกว่ะพี่กี้โดนเบรกนะโดนเบรกนะเล่นช้านะ
จะเข้าไม่ได้นะ เข้าได้แล้ว
เฮ้ยสวยไป
เสกมันบออยู่ไหนเนี่ย
เตกตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
Spike down A.
เฮ้ยเสียงซ้ายเมื่อกี้กี้
Spike planted.
One enemy remaining.
เกิด สวย
เจ็ดยิงอย่างนี้แต่มันไม่ตาย
Attackers win.
นิ่งนิ่งยืนเฉยๆอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้ว เจนมันมาพร้อมแบบ
ดวง
เนี่ยดวงมันดีเกินไปไม่ยิงแป๊บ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 
RNG อ่ะ กระสุนแบบยิง 10 นัดเข้าตัว